สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
ตอนนี้นะคะ สัมผัสความสวยงามผสานความทันสมัยที่ Grand Sunset Hotel หาดกะรนจังหวัดภูเก็ต ในช่วงเฮฟเล่เช้านี้กันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเฮฟเล่เช้านี้
วันนี้วิกกี้พาคุณผู้ชมมาที่โรงแรม Grand Sunset Hotel หาดกะรอนจังหวัดภูเก็ตค่ะ วันนี้เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจที่วิกกี้นำเสนอก็คุณผู้ชมคะตามมาเลยนะคะ
แกรนด์ซันเซ็ตโฮเทลแห่งนี้ก็เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ห่างจากชายหาดกะรนที่สวยงามในจังหวัดภูเก็ตเพียงไม่กี่เมตรนะคะ มีการออกแบบดีไซน์ห้องพักเป็นแบบห้องสวีทที่มีความเรียบหรูดูสบายตา ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่ทันสมัย แถมยังเพิ่มความใกล้ชิดกับธรรมชาติ ด้วยมุมมองที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของทะเลอันดามันได้ชัดเจนอีกด้วย ทุกห้องของที่นี่นะคะ เขาก็มักเน้นโทนสีขาว เพื่อสื่อถึงความบริสุทธิ์ของห้องพักสบายๆริมทะเลใสๆค่ะคุณผู้ชม ว่าแต่สวยขนาดนี้เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าที่นี่เขานำอุปกรณ์อะไรมาปรับใช้กับดีไซน์กันบ้าง
คุณผู้ชมคะที่นี่ก็ใช้ระบบ electronic key card ค่ะ ซึ่งปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ ที่ Grand Sunset Hotel แห่งนี้นะคะพอนำใช้ระบบ Electronic Door Locking System ค่ะ ซึ่งมีความปลอดภัยสูงทีเดียวค่ะ แล้วทีนี้ก็จะมีมินิบาร์แล้วก็มีโมจับเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งทำให้ที่นี้นะคะ สวยเรียบ และดูดีค่ะ อันนี้อีกหนึ่งดีไซน์ของโรงแรมนี้นะคะ
สำหรับสถานที่ติดริมทะเลแบบนี้นะคะ ก็ควรต้องเลือกอุปกรณ์ที่ผลิตจากวัสดุคุณภาพดี สะท้อนแสงแดดและป้องกันไอความเค็มจากน้ำทะเลที่มาคอยกัดกร่อนได้สูง สังเกตง่ายๆก็คือ วัสดุนั้นจะมีผิวเรียบเป็นมันวาว ซึ่งที่นี่เขาก็เลือกได้ตรงตามคุณสมบัติทีเดียวค่ะ แบบนี้ก็มั่นใจได้ว่าสวยทนนานแน่นอนเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจสถานที่สวยๆและเคล็ดลับดีๆของดีไซน์เรียบหรูแบบนี้ ก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะคะ หรือถ้าจะลองไปศึกษาด้วยตัวเองถึงสถานที่เลย อันนี้เราก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์แน่นอนค่ะ
All of the things that
สนับสนุนโดย h e f e l e Functionality for you สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5